กราบสบายดีพี่พี่น้อง
แต่ละ
สบายดีตอนแลงๆเนาะบาดนี้อัปเดตต่อพี่น้อง กับป้าว่าว่าสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ต่อไปเรื่อยๆคือตอนแรกแล้วพี่น้อง เหลือแต่ใส่ปงเยี่ยมมันบัดนี้
ขางกะอัดทางหัวกะอัด
เดี๋ยวซุเพิ่นสิไปขึ้นหน้าบ้านต่อว่าซะมันยัง บ่ทันมืดว่าซะนะ สิไปขึ้นไม้ต่อ
ใส่ซองหอม
แล้วแหละพี่น้องตัวทางหลัง อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ขอบมกขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อขอขอบพระคุณเอื้อยหลายๆที่ ฝากเงินมา แอม เป็นทางหลังให้ป้าวาเนาะแอมทางหลังเฮือนให้ป้าวา ขอบคุณเอื้อยทางอุบลหลายๆเนาะคือเพิ่นไปอยู่นำแฟนเพิ่นพู้นแหละ อัปเดตตอนแลงให้พี่น้องเบิ่งต่อไปเรื่อยๆพี่น้อง สิมาขึ้นไม้ต่อ
เก็บไปเมียนอยู่พุ่นนะลูก
นี
ห่วยค่อยได้คอยได้มันหักได้
ก็นั่นแหละจังหวะเอาสองคน
เอาไปโลดฮักแล้วก็ฮัก
คอยคอยคอย
เจ้าสิปาดให้หยังเฮ้ย
แกเอา จับหนักกับสีแดงได้น่ะ
หึ สิมาขึ้นอันโครงไม้ต่อพี่น้อง เอาจนมืดพู้นแหละเพิ่นน่ะ สร้างคนในบ้านเองเด้ก็เลยบ่ได้เดินทางไกลเพิ่นก็เลยสิเอาจนมืดพี่น้อง เจ้าสิผ่าไม้ให้หยังเฮ้ย
กบไหมกบ
เพิ่นสิกบไม้พี่น้อง บรรยากาศยามแลง
มันบ่พอกะ เอาตัวนี้อีกเนาะ
ตัวนี้น่ะสิได้อัดเด้อพี่น้องเอ้ย อัดแล้วก็สิต่อโครงไม้สิได้มุงเข้าไปบัดนี้
จะเตะเจตัวนี้
สิอัดมืดเลย
จัดมาลูกชง
แม่นหยังบัดนี้เฮ็ดหยังอันน่ะลัด
วิเชีย สบายดีพี่น้อง
สบายดีก็เป็นตาย้านดีเด้อพี่น้อง
เจ๊ เจียจะไปตัดเช้านะไปตัดน่ะ
สบายดีพี่น้องก็เทิงผ้าเทิงอัน
บ่
พี่น้อง
เทิงผ้าเทิงดนตรีผู้หนึ่งเพิ่นเลื่อย
ใช่พี่น้อง
บ่
ปาวาซ่าอีแล้วพี่น้อง
ใช่ตลอด ใช่บ่มีครัวพี่น้อง
เช้านั่นตัดเหล็กน่ะ
โอ๊ย
โอ้ย
มี
มันถือตะปูเด้อบักหลังค่ะ
เบิ่ง
หันออกหันออก
เบิ่งสบายดีพี่น้องกันแต่ละคนบ่ถืออาวุธหรือก็ถึกหนึ่งน้อง
มาแล้ว
มากเลยแผ่นลมนะ
อิหยัง
เก็บนะได้จะบ่เก็บเบิด
พี่น้อง
ต้มน้ำกับผ้าเอา
ป้าเม้าเพิ่นมาซังเนาะความคืบหน้ามาเบิ่งความคืบหน้าบ่ป้าเม้า
สบายดีแม่นแหละ
เออคักแล้ว
<laughs> สิได้ปิดตายได้ทางนี้นะมาเบิ่งความคืบหน้ากะ
ไม่ใช่ก่อนนี่นะ
ปิดตายก็หมายถึงว่าปิดมืดนี่พี่น้องด้าน
ฮะ
ไม่ไม่ใช่
เอาให้สิจากนำสุจะ
ไม่มาแต่ไสก็เอ้า
คนละโตกัน
พาขึ้นพาขึ้น
เนี่ย
ตัวมันสี่ปีตัวนั้น
บ่แม่นเพิ่นนั่นแหละ
แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
ตัดให้นะเออ
หมอนะ
อืม
เพิ่นนั่นแหละแทกให้
อาจารย์หายมันก็พอดีแล้ว
แทก
เอาเบิ่งและ เอฟ ซี ถามว่าอันอันเพื่อนป้าว่าอันทั้งเทิงหาทั้งหัวเฮ็ดแอมจักเทื่อเพิ่นว่า
นำโตสร้างนี่ก็ดึงเวลามาอึกกระทึก
ลุงแหล่จะไปเฮ็ดงาน
ทั้งเฮือนคุโน่ทั้งอีหยังเพิ่นก็มาเฮ็ดของเฮาก่อน
เก้าเก้าสิบเจ็ดพ่อว่า ว่า เก้าสิบเจ็ด
บอกว่าสิบเซนเนี่ยนะ เอาเอา
สบายดีเด้อพี่น้องอัปเดตตอนแลงต่อ
เรื่องของตัวได้
ว่าฮอดขั้นใดแล้ว มาข้างนี้ก็สิมาปิดข้างนี้พี่น้อง
เตะ
มันมีโทรศัพท์สองเครื่องมันว่านะมันสิเอามาอีกเครื่องนึงมันบอก
ผู้สาวมาแล้ว แม่นตรงนี้เมื่อวานนี่นะ ก็ซื้อ
สีหน้ามันนี่ก็แปลว่าสั่งเอาสีเดียวกันนี่ สี สีฟ้าทะเลเพิ่นเอิ้น จักสิเอิ้นสีใดหั้น เพราะว่าเอิ้นสีฟ้าทะเลพี่น้องเอิ้นบ่คือกัน
ตัดมา
ตัดไปนะแม่เฮ้ย
อะไร
คือจะห่างเอาจะเจ็บเลยไหม
เนาะ
เอาอัน หาที่พวกเครื่อง
อ่าสิบหกครึ่ง
จักเป็นว่าเนี่ย มึงไงบ่ว่ามึงใส่สิบ่แล
เอา เออ
อืม
แล้วมึงซื้อเครื่องใหม่
พ่อบ้านประกาศหยังอีกเลยเนาะ บ่เฮ็ดดอกเฮ้ยไม่ว่าหยังกะ
กูอยากกิน กูอยากกินเขาบ่เฮ้ย
หมอนั่นซี่หนาไป อ้าว หีบแกได้ละซี่หนาไปครับ ย่านนี่เด้อ
บ่นะ
พ่อบ่อย
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อติ หาว่าพ่อสำนักพอแล้วเฮาย้านกินบ่เบิด อันหลังจากที่ถ่ายความคืบหน้าของเฮือนแล้วก็สิมา เฮ็ดกินต่อพี่น้องเฮ็ดกินแลงเฮาสร้างเพิ่นเมื่อเบิดเลยมืด สบายดีตอนมืดๆเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้อง มันยังมันสิลวกผักพี่น้องกินกับป่นป่นปลาดุกพี่น้อง
ผักอัน ผักแป้งนัวที่บ่าวมีเอาให้นั่นแต่มื้อเช้านี่ลวกกิน มื้อเช้านี่กำหนึ่งผัดย่างอยู่พี่น้องเอ้ย ก็เลยสิลวกกินกับป่นปลาดุก ต้มแล้วแม่ปลาดุกป่นไปนะ
ต้มแล้วล่ะ
เพิ่นสิลวกผักกินกับป่นปลาดุกพี่น้อง อันนี้ยังกำหน่อยหนึ่งเพราะว่าสิ ลองอันเฮ็ดคือ เอฟ ซี ว่าว่า ผัดใส่น้ำมันหอยก็แซ่บเด้อป้าว่า ป้าว่าสิลองลองเบิ่งพี่น้อง เอาไปงุ้มไว้ให้แม่อย่าเพิ่งอัดลูก ใส่น้องสลายล้างกระปุกให้ มาถ่ากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีอีกเถอะพี่น้อง
โอ้ยสบายดีตอนค่ำๆมืดๆพี่น้อง
เจ็บเลย
คอยสิพัดพักแป้งนัว จักพักอีกยังพักแป้งนัว
อืม
สูตรปลาว่าเองอีกเลยพี่น้องเอ้ยสิใส่มักพริกจักหน่อยปลาว่ามักกินเผ็ด
ผัดผักแป้งหนุ่ม
เคยใหม่บ่เคยกินก็ต้องกิน
จะ จะเข้าห้องไหนแล้วเนี่ยห้องจะ
พี่น้องเอิ้นยังหลายสื่อเนาะพี่น้องหลายสื่อพัก นี่มักพริกสามหน่วยพ่อบ่ต้องใส่หลายมันเผ็ด ข้าวล่างหม้อกระทะขึ้น รถไฟขับ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง ตามด้วยกระเทียม นี่ คั่วกระเทียมให้หอมก่อน <laughs> สูตรเขาบอกว่าเองเหรอ กระเทียมหอมแล้วก็ตามด้วยผัก เคยใหม่เอ้ยบ่เคยกินเจ้าก็ต้องกินได้คันเดี๋ยว
บ่กินแล้วเนาะพี่น้อง
นี่เขี่ยน้ำใบหนึ่ง ผักน้ำมันหอยโอ้ไฟแห้งแท้ เอาน้ำมาใส่ให้น้อยๆหนึ่งมันจะไหม
ขาดบ่ได้ก็คือน้ำตาล
ชีวิตนี้ขาดหวานบ่ได้ใส่น้ำตาลหน่อยหนึงพี่น้อง อันนี้หน่อยหนึงบ่ใส่หลายดอกนี่ละหน่อย อันนี้อีกน้อยหนึ่ง
จะอีหยังแต่อันนี้อันนี้
แป้งนัว แซ่บหลายแบบนี้
แซ่บมันก็บ่ทันได้ชิม
แซ่บก็แซ่บเอาเอง
คันคะน้าหมูกรอบมันสิกินอยู่
สิเอาอยู่ไสหมูกรอบมาให้เจ้ากิน
เสื้อทานหลาย สุกแล้วพี่น้องเอ๋ย กินได้
ถ้าเจ้าว่าพัดใส่หมูกรอบก็แซ่บคือกันเลยเฮ้ยอันนี้คันมีหมู ทำไมมันน่ากินแท้ผัก
ลวกได้บ่อัน ลวกนำได้บ่
มา พี่น้องมามาข้าวแรง โอ้ย ลูกกระโอ้ยหนังกระโอ้ย ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยคู่มือนี่ก็ได้ บ่ทันได้ซีมซีมก่อน
สบายดีพี่น้อง
อืม
มาเด้อกินข้าวนำแม่ยายเหมือนเด้อ ป่นปลาลวกผัก
เอ้ยจักแซ่บหรือมีแซ่บ
อันนี้ก็มักม่วงพี่น้อง
ฮะ
กินกับข้าว
เอ้ยจักแซ่บหรือมีแซ่บ
เออเออแซ่บแต่ว่า
อืมก็ได้เอ้ยมีแซ่บ
อืม
ก็ได้เอ้ยเค็ม
แซ่บชมพี่น้องว่าอีหลีพัดน้ำมันหอยเลยแซ่บ
ผัดผัก
พัดพักเลยค่ะใส่น้ำมันหอย
อืม
กับป่นปลาน้ำพี่น้อง ป่นปลาลูก ลวกผัก
เด็กๆไปใช่ไหม
หามึงบอกกินอีกว่าหาม
ผู้วินผู้วินกับสลายไปเบิ่ง แมงกุจี บ่ได้ไปนำ
หยังจุจี้ บ่
เขากินข้าวกับต้มมาม่า
อืม
ส่วนแปลว่าหิวข้าวแห้งบ่นำเข้าไปดอก มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
ตัดลงครับที่เขา หาย
คิดขึ้นอ่ะ
มาฮอดนี้ก็สิได้ลาแล้วเด้อหิวข้าวคือกัน
เป็นหิวข้าวแล้วเนาะ
อืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าวาได้เด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้อง
โอ้ยขอขอบคุณล่วงหน้าเนาะ